สวัสดีครับพบกับผมเซลอันนะครับพี่ๆวันนี้วันหยุดนะครับวันที่สิบหก นะครับเดือนสิบเอ็ดนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้ผมมาแนะนำนะครับ รถหลุดจองมาครับพี่ๆ Toyota Revo นะครับสี่ประตูนะครับ Prerunner ปีสองพันสิบแปดคันนี้เกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์วิ่งไปแค่แสนหนึ่งหมื่นนะครับพี่ๆนะครับโครงสร้าง A นะครับคันนี้หลุดจองมาย้ำอีกทีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับไปดูกันเลยมาดูกันเลยครับพี่ๆเกียร์ออโต้ปีสิบแปดนะครับคันนี้นะครับโครงสร้างเกรด A นะครับสีก็เกรด A นะครับพี่ๆยังไม่ได้แตะต้องสีนะครับแต่มีกันชนหน้าที่เป็นรอยนะครับต้องทำใหม่เดี๋ยวน้องเก็บงานให้พี่ๆนะครับนี่ ไฟคู่หน้านะครับเป็นไฟธรรมดานะครับรุ่นปีสิบแปดและไฟได้ตัดหมอกนะครับ อ่าโครงสร้างครับพี่ๆดูผมสั่งล้างแบบนี้เลยดูชัดเจนขึ้นไหมครับ นะครับนี่ผมให้น้องเขาล้างรถช่วยให้ ดูหัวน็อตได้ง่ายๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ รถเราไม่ได้มีอุบัติเหตุหนักมาเลยนะคันนี้นะครับนี่เห็นไหมสะอาดมากครับพี่ๆเดิมๆนะครับแผ่นเพจยังอยู่เดิมๆปกตินะครับ พี่ๆได้ยินเสียงเครื่องไหม เป็นไงครับแน่นไหมครับแน่นไหมครับพี่ๆนี่เปิดให้ดูเลยนะครับอันนี้สตาร์ทมาได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะ ผมทำวิดีโอแนวตั้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้ปีสองพันสิบแปดเกียร์ออโต้สีขาวนะครับนี่ อ่าแม็กนะครับมากับรถเลยนะครับแม็กจากโรงงานขอบสิบเจ็ดนะครับคันนี้ได้ยางดันหลับปีสองพันยี่สิบสามนะครับยังใช้งานได้อยู่นะครับพี่ๆยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับกระจกมองข้าม two-tone นะครับเป็นโครเมียมตัดสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวกระพริบนะครับมือจับโครเมียมนะครับแต่ไม่ใช่ประตูอัจฉริยะนั่นเองนะครับภายในเป็นเบาะนะครับผ้าสีดำนะครับเบาะปรับธรรมดานะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานฝั่งคนขับนะครับพี่ๆแล้วก็ปรับมองข้างนะครับคันนี้ได้กุญแจไปสามชุดเลยนะ กุญแจรีโมทสองชุดแล้วก็ธรรมดาหนึ่งชุดนะครับแล้วก็มีในส่วนล็อก นะครับเบรกให้ด้วยแล้วก็ล็อกยางอะไหล่นะครับพี่ๆคันนี้วิ่งไปนะครับนี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับพี่ๆดูภายในยังดูสะอาดมากเลยนะครับคันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ นี่วิทยุนะครับ ธรรมดาแต่ต่อบลูทูธได้นะครับ แอร์ปรับมือหมุนเกียร์ออโต้นะครับ มีปุ่ม Eco และ พี ดับเบิลยู อาร์ นะครับ พี่ๆดูด้านใน สวยไหมครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ถ้าปรับสภาพจะสวยกว่านี้อีก นะครับ นี่ปี สองพันสิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะครับ พี่ๆใครสนใจนะครับ โทรด่วนเหมือนเดิมเลย โทรหาน้องอั๋นได้เลยนะครับมาดูด้านหลัง นะครับนี่ ข้างหลังกว้างนะครับพี่ๆนะ มีพนักพิงแขนและที่วางแก้วให้นะครับนี่ ฝั่ง มีที่จับขึ้นให้ด้วยนะครับสองด้านนะครับ ด้านหลังนะครับ มาดูโครงสร้างกันหน่อยพี่ๆเป็นไงครับ โครงสร้างด้านล่าง ยังสวยเลยนะครับ ยังสวยพี่ๆ Prerunner นะครับ สี่ประตูด้านหลังได้ carryboy ไปด้วยนะครับ ถ้าใครไม่เอาก็บอกเดี๋ยวถอดให้นะครับ ด้านหลังกันชนมีจุดอับเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับพี่ๆ ดูแม็กไลเนอร์ยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะครับนี่ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ ฝาท้ายเดิมๆเหมือนกันนะครับนี่ ชอบไหมครับพี่ๆมีคันเดียวนะครับ บอกไว้ก่อนเลยวันนี้นะครับ วันเดียวมีคันเดียวนะพี่นะ ราคานี่จับต้องได้เลยนะครับ ดูสียังสวยๆสดอยู่เลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวขัดเงาให้เนี่ยสวยกว่านี้อีกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆ Toyota Revo D-Cab สองจุดสี่ E Prerunner ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่บวกแวตนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ